ก็สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ใน channel ของผมนะครับ ผม Slam Underz นะครับ ก็ตอนนี้เรากลับมาที่ Dokapon part สองนะครับ ซึ่ง part ที่แล้วนั้นผมดันลืม save ไว้นะครับ ก็เลยต้องเล่นใหม่ตั้งแต่เพิ่งออกจากวัง ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราล่าบอสจนกระทั่งบอสเข้าไปอยู่ในถ้ำได้แล้วครับ นี่ก็เราต้องเข้าไปล่ามันในนี้ครับ ก็ตอนนี้ผมก็เข้ามาได้ครับวกหลายรอบหน่อย แต่ก็เข้ามาได้ละ บอสมันก็จะอยู่ตรงนี้ เราก็ใช้ของที่ซื้อมาแต่นั้น รีบไปเลยครับ ก็ค่อนข้างค่อนข้างเจ๋งครับ กล่องเงินครับลุ้นกัน เราต้องรวย โอ้ ผมอยากได้ห้าหมื่นเนี่ย <laughs> ได้ห้าร้อย ผมว่ากลับมาที่เราก่อนดีกว่า อีกกี่ก้าวเนาะถึงจะล่าบอสได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด เก้า อ้าว แปดได้ อ๋อ ทางนี้ นะครับ ถึงเวลาตัดสินชะตาของเรากับมัน อ้าว เข้าไม่ได้ อ๋อ ผมติดไข้หวัดนก ไข้หวัดนกมันไม่สามารถที่จะสู้กับมอนที่เป็นบอสได้ เอาเวรละ โอ้ ผมว่าผมผมต้อง ผมมีกุญแจไหมเนี่ย ไม่มีกุญแจ ผมผมต้องวกเล่นละ เอาเป็น คัมภีร์เวทละกันครับ แม่ลูกไฟ มา ผมคงต้องเดินวกไปวกมาก่อน หนึ่ง โอ้นี่เป็นหนาม ผมว่าผมเอาถุงอะ อ่า เพชรห้าแจมเลย ดอนเข้าไปในเมืองของ มันจะเข้าไปน้องใส่ผมเนี่ยนะครับ ถ้าเราเข้าเมือง เราก็จะได้เงิน แล้วเราสามารถบริจาคเงินให้อัพเมืองได้ แต่มัน โอ้โห เรียก ขุนรีด ขุนเลียด ขุนรีดแล้วก็ไป
始まるよ。
แล้วก็พี่ พี่ เค ยู วาย ของเราก็ฟื้นจนได้ครับ โดนดอนฆ่าตายไป นี่เลยครับ เป็นร้านขายของจิปาถะ ซึ่งร้านนี้มันจำเป็นอย่างมากในการดำรงชีพ เพราะที่นี่ขายของในอุปกรณ์การเดินและพวกยาต่างๆ ถ้าไม่มีร้านนี้เราก็จะเล่นลำบากครับ และแล้ว เขาก็ทำการปล้นอย่างเลือดเย็น แล้วก็แพ้ไปโดย แพ้ไปอย่างง่ายดาย ค่าตัวโคตรกระจอกเลย อ๋อไข้หวัดนกผมหายละ เลิกงามยามดี หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าเก้าผมเราเราได้เพชรห้ามาเมื่อกี้พอดีครับ status เราเหนือกว่า ผมว่าผมชนะเนี่ย เฮ้ยเพชรห้า <laughs> มา มันสู้เราไม่ได้แน่นอนครับ ผมจะแก้แค้นสิ่งที่มันทำกับผมไว้เมื่อ part ที่แล้ว กระโดดทับกูจนตาย โอ้โห มันยังจะเอาเงินผมไปอีกเหรอ แถมเอาไปหมื่นเก้าโอ้โห ไม่ต้องห่วงอ่ะผมถ้าเราชนะยังไงเงินก็ต้องกลับมาเป็นของเราอยู่ดี ดอนเองก็เริ่มล่าเมืองแล้ว ตอนนี้รู้สึกว่า เค ยู วาย ของเรานั้นจะแบบไม่มีเมืองสักเมืองแล้วก็เวลน้อยที่สุดนะครับ เรามาดูกัน โอ้โห ไม่ได้ตีก่อนถึงกับกราบยอมแท้ เราก็คงจะต้องชนะแล้วล่ะครับ ผมแค่กดตีปกติไปจนกว่ามันจะแพ้ เท่านั้นแหละ เพราะว่า พลังป้องกันเรา เหนือเหนือชั้นเห็นเห็นครับ และอย่างไม่รู้เหมือนกันมันจะตีโดนเราหรือเปล่า โอ้โห วันนี้เราสุดยอดจริงๆครับ ไม่แพ้แน่ๆ ของแชมป์ครับของแชมป์ เหตุการณ์ทอร์นาโดเข้า <laughs> อืม เหตุการณ์พิเศษ เฮ้ยเป็นเหตุการณ์จับคู่
みんな仲良くしてたずらか。
ถ้าหากใครได้คู่เรา เราจะได้สามารถไล่เวทขั้นสุดยอดได้ อ้าว ไอเวนเอ้ย เออ ได้อยู่ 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 พอผมถ้าผมได้คู่ใครสักคน แล้วก็ เออ ผมจะสามารถไล่เวทแรงๆได้ ขอให้เป็นคู่ผมเถอะ ผมนะ สัตว์เอ้ยมันไม่มีใครชอบกันเลย เสียดายครับ ถ้าผมได้จับคู่อ่ะ มัน มัน มันจะได้ไม่ต้องแบบเป็นศัตรูกัน แล้วก็เราจะมีเพื่อนมาช่วยสู้ในแมป น่าเสียดายอะ เหตุการณ์งั้นไม่ได้เจอบ่อยๆด้วย แต่ก็เราก็เคลียร์ chapter หนึ่งได้แล้วครับ เราจะได้ไปเมืองสองแล้ว
よえでやんすね。
จะเห็นนะครับว่าผม up speed เป็นหลักเพื่อเอาไว้หลบพวกของแกล้งคนต่างๆ แล้วก็อัพเวทตาม ถ้าหากเวทเราแรงเราจะใช้ของแกล้งคนได้ได้ดีด้วยครับ โหได้ทีสามแสนกว่า เอาสามหมื่นกว่า
ようやったずら。さて、何が欲しいずら？
<laughs> อืม ตอนนี้ก็เราจะมาเมืองสองแล้วนะครับ โดยการจะไปเมืองสองนั้นก็ไปได้สองทางครับ คือมันจะมีทางกั้นระหว่างเมืองหนึ่งกับเมืองสองอยู่ตอนแรก ซึ่งแล้วพอเราชนะบอสมันก็จะเอาออก ส่วนเราที่อยู่ข้างในก็ต้องทอยให้ได้หนึ่งถ้าอยากออกเลย ส่วนผู้ที่อยู่ข้างนอกก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วยครับ อย่างดอน แต่ว่าคงจะสู้มอนที่อยู่เมืองสองไม่ได้ เพราะมันโหดมากครับ
えーと、何してたんだっけ？
ตอนนี้พวกบอทผมว่าก็คงทำอะไรไม่ได้แล้ว ผมคงต้องเดินเรื่องด้วยตัวเอง เห็นแต่มันเดินเล่นอย่างนี้หลายตาแล้ว ตอนนี้ดอนก็กลับมาแก้แค้นล้างแค้นกับนินจาอีกแล้วครับ ก็เป็นอย่างว่ากราบอีกแล้วครับท่าน นี่ไม่เบื่อบ้างเลยใช่ไหมเนี่ย ก็ตอนนี้ผมก็ออกมาได้แล้วนะ ร้านเวทอยู่ใกล้ๆด้วย แต่ผมอยากไปร้านอาวุธมากกว่า เหลือสองอัน หืม เดี๋ยวผมว่าผมจะลอง เหยียบมอนที่นี่ให้คุณดูก่อนแล้วว่ามันเก่งแค่ไหน มอนธรรมดาก็ค่อนข้างจะโหด เท่าเท่าบอสเลยทีเดียวครับ โอ้ ผมว่าไม่ใช่ละ ไม่ใช่เรื่องละ ผมจะไหวไหมเนี่ย ทุกอย่างคือกับว่าการอะไรดีวะ ผมว่าผมการอันติมันดีวะ โอ้โห ความไวเป็นหนึ่ง ตอนแรกผมก็นึกว่าบอท มันจะแบบ โหดและช่วยสร้างโอกาสให้ผมได้ฆ่าบอทแต่ตอนนี้บอท ฆ่ามาเมืองสองไม่ได้เลยครับ ผมก็แบบต้องลุยเนื้อเรื่องคนเดียวแล้วไม่รู้ว่าจะถ่ายพวกมันไว้ทำไมด้วย เอาเป็นว่า <laughs> ผมคงต้องโฟกัสที่ตัวเองละ แต่เผอิญว่ามีคนอยากลองของครับ เรามาดูกัน ว่าคนที่มาลองของจะรอดไหม ถึงกับอันติเข้าไปเลยเหรอ <laughs> อย่างดีนี่แมงมุมที่ไม่ได้โจมตีว่าต่างคนต่างมีดครับ อือหือสูสีสูสี ตีกันไม่โดนเลย ผมเหลือสองนาฬิกาสุดท้าย ไม่ล้านเวทก็ต้องล้านอาวุธแล้ววะ เจ๋ง ผมว่าผมขายอาวุธเดิมทิ้งก่อนแล้วกัน ของจากเมืองแรกไม่จำเป็นละเพราะว่าของที่นี่มันโหดมากครับ ธนูเกาะเหล็ก โล่ขั้นสุดยอด ตามด้วยป้นครับ สุดโอ้ยเรามาเหนือเมฆจริงๆครับวันนี้ไม่เหมือน part ที่แล้วเลย ทิ้งถ้าหากเกมนี้นะครับกรณีจะเอาเกาะไหนไม่ใช่ให้เลือกคลิกนะครับจะต้องทิ้งเกาะต้องทิ้งเกาะที่เราเลือกเพราะฉะนั้นถ้าหากเราเลือกเกาะนี้แสดงว่าเราทิ้งเกาะนี้นะครับห้ามลืม ตอนนี้ดอนมันก็วกไปวงมันมากับบอสนินจาตัวเดียวสามรอบแล้วครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะชนะกันสักที เลือดร้อยสี่สิบไม่กล้าสู้กับเลือดหกสิบมันก็เกินไปครับ status ก็ไม่ค่อยต่างกัน ได้เปรียบเสียเปรียบคนละแบบ แล้วว่ามันจะไล่ทำไมก็ไม่รู้ครับไร้ประโยชน์สิ้นดี ถ้าผมเดาไม่ผิดมันคงยอมแพ้อีกแล้วครับ โดนเอาของไปเยอะแล้วนะ น่าสงสารนะผมว่า มาดูคู่นี้ดีกว่าครับ ได้ตีก่อนด้วย แต่ว่าถ้าหากตีพลาดนะครับ ไม่ได้ตีฮะ วิ่งเลย โอ้โหครับ แล้วมันจะข้ามมาที่ทำไมถ้ามันไม่สู้ เอาละครับผมว่าถึงเวลาที่ผมต้องลองของแล้ว แต่ก่อนอื่น ขอกินข้าวก่อน กินข้าวเพิ่มพลังป้องกันครับอันนี้พลังป้องกันผมมีถึงห้าสิบสี่โอ้ผมมั่นใจเลย ผมสู้ได้ทุกคนในแมปนี้ ไม่เชื่อเดี๋ยวผมลองเทสสอบให้ ตรงนี้แล้วกัน โอ้ผมต่อให้ตีก่อนเลยครับ พลังป้องกันระดับนี้ไม่กลัวหรอก โดนไม้ตายซะด้วยครับ โอ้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 โหไม่เบาแฮะ ลองชิมธนูใหม่ของเราดูครับ โจะเข้าให้ร้อยหนึ่ง ถึงกับแหลกครับขนาดกันถูก แต่ว่าเลือดเราเหลือน้อยแล้วนะ แล้วก็มาดูเขาคนนี้ครับว่าเขาจะกลับจะกลับแมปเดิมหรือเปล่าถึงกับใช้สองนาฬิกา ได้เจ็ด ไม่กลับโอ้โหเสียงดวง ได้เงินหนึ่งพัน รู้สึกเหมือนกับเขาจะมาเล่นสนุกครับ เราได้สี่ โอเคผมว่าผมเข้าร้านเวทดีกว่า ซื้อเวทใหม่ เวทที่เมืองนี้จะโหดมากครับ แต่มันก็แพงไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน เออผมว่า มันแพงเกินไปว่ะ นี่ขนาดว่าผมว่าผม ไอ้นี่รวยแล้วนะ ต้องปนซะหน่อยแล้ว โอ้โหครับเรื่องดวงการเป่ายิงฉุบวันนี้ กินขาด ผมว่าแล้วมันต้องเล่นจังไรอะ มันเอาหินขวางทางมาให้พวกผมกลับไปเมืองแรก อ้าวแล้วมันเดินเดินมาเองเนี่ยนะ โอ้โหฉลาดเลยครับ ผมก็ไม่เข้าใจการกระทำของบอทเหมือนกัน แถมสู้กับมอนเมืองนี้มันไม่ใช่อะไรที่น่าเสี่ยงมาเพราะ status มันสูงมากดูสิ มันจะมาทำไมเนาะ รู้ผลแล้วครับ ก้มกราบ ผมผม ไม่หนุกเลยครับต้องเดินเนื้อเรื่องคนเดียวบอททำอะไรงี่เง่ามากผมอยากมีเพื่อนเล่นมาก แต่ผมว่าอีกไม่นานเหตุการณ์หนุกๆกำลังจะเริ่มขึ้นครับ นั่นก็คือมันเล็งผมแล้ว เล็งผมที่กำลังใกล้ตายซะด้วย เลวมาก เป็นชุดเลยแต่ว่าไม่โดน <laughs> ถึงกับเศร้า สองไงก็ต้องลงแมปครับก็คงจะต้องก้มกราบอีกคน ไม่รู้มาทำไมเมืองนี้ทำปิดทางกลับด้วย โคตรจะแบบ อือหือ มอนเมืองนี้พลังป้องกันมันเยอะมากครับ ยังดีนะครับวีวีมีความสามารถในการหนีซึ่งคนอื่นไม่สามารถหนีโดยที่ไม่ต้องยอมแพ้ได้นะครับ ผมว่าผมต้องรีบหาโรงแรมอยู่ รู้สึกว่าวีวีจะหนีรอบนึงครับผมคงต้องให้เขา ได้เจอของมันๆที่เรียกว่าโอ้เล็งไม่ได้อีก ห้าโอเค ไม่ถึงโรงแรมฮะ ตรงนี้แล้วกันครับ ผมคงต้องวัดดวงแล้วว่าผมจะเวลขึ้นไหมถ้าเวลขึ้นเลือดเราจะเต็มครับ โดนตีจะตายไหมน้อผม อย่าโดนนะ ถึงเราจะอึดแต่ว่าโดนอย่างนี้เรื่อยๆผมผมก็ตายได้นะเนี่ย รับไป โว้ เจ๋งเลยครับ เพียงเท่านี้แล้วก็ เวลอัพแล้ว ก็เมื่อกี้วีวีมันวาร์ปกลับเมืองไปแล้วอะครับ มันใช้ สองนาฬิกามาที่โบสถ์นี่ครับโบสถ์ โบสถ์นี่สามารถวาร์ปกลับเมืองได้ ก็คือถ้าหากเราใช้เราจะมาเกิดที่วังตรงนี้ครับ เราก็ไม่ยอมให้เขากลับไปเฉยๆแน่นอน เราต้อง มีของให้เขาได้ทดลอง ทอร์นาโดลูกนี้เพื่อคุณครับ ไปที่ไหนสักแห่งซะ โอ้ ไปตกเมืองไม่เมืองผมเอง แต่คงไม่มีประโยชน์อะไรอะผมกะว่าจะพัดกลับมาได้แล้ว มันก็ทำจังไรโดยการย้ายมาข้างๆผม แต่ผมก็เข้าไม่ได้
何かいい手はないか？
โอ้โหถึงกับสปริงตัวกลับบ้านเลยเหรอจะไปตกที่ไหนยังไม่รู้เลย <laughs> เจ้าเดิม รู้สึกว่าคู่นี้เขาจะรักกันมากเลยครับ โอ้ครั้งนี้ตีก่อนผมว่าก็คงจะอีหลอบเดิมอะ ว้าย ก้มกราบซะ เสียอะไรอีกแล้วนะ โอ้ และแล้วเขาผู้นี้กำลังจะทำอะไรก็ไม่รู้ครับ โอ้โหหกนาฬิกาเอาสองนาฬิกา สิบเอ็ด ผมว่าเขาจะไปปล้นธนาคารแน่ๆเลย ซึ่งแน่นอนนะ คนที่ปล้นก็คงจะเป็นผมนี่แหละ จริงด้วย
お客さん、正気です。
แต่ถ้าเราปล้นธนาคารเราจะต้องเป่ายิงฉุบสองรอบครับซึ่งมันจะยากกว่าที่อื่นที่ต้องเป่าแค่รอบเดียว นับว่าหาเรื่อง รอบแรกก็ โอ้ค่อยยังชั่วผมเกือบเสียเงินแล้วไหมล่ะ ไหนดูค่าหัวดิ สี่หมื่นที่จริงผมอยากกลับไปฆ่าเขานะ แต่เผอิญว่า ไกลไปอ่ะผมเองก็ยังไม่หายโรคไข้หวัดนกผมเลยต้องเดินวกไปวกมาผมเข้าเมืองไม่ได้เลย ผมต้องเดินวกไปวกมา เข้าอีกแล้วครับ <laughs> แน่นอนครับ อ้าวไม่ยอมแพ้ครับ ดอน ก้มกราบแต่เขาไม่ยอมปล่อยดอนไปอ่ะ โดนไปแล้วครับห้าสิบแปดเต็มๆ เป็นช่างทำอะไรที่ไร้ประโยชน์จริงๆ แล้วมากลับมาดูที่เขานะครับ ตอนนี้ดอนกับนินจากำลังสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย การต่อสู้จะจบลงในวันนี้หรือไม่ ดอนจะเป็นผู้ให้คำตอบกับเรา เขาวิ่งไปฟันแล้ว เข้าไปสิบเก้าขีด นินจาจะโต้กลับยังไง นินจาบอกกูขอล็อกเป้าก่อน สรุปว่าการต่อสู้พวกเขายังไม่จบครับ คู่นี้จะรู้ผลในเวลานี้แหละครับ ใครจะอยู่ใครจะไป และแล้วชัยชนะก็ยังเป็นคงเป็นของนินจาครับ เอ่อ ถึงเวลาละ ผมว่าผมกะว่าจะใช้ไว้เก็บไว้ใช้นะเนี่ย แต่ต้องคงต้องใช้ก่อนเวลาละ หก เจ๋งเลย อืม โอ้โห ผมว่าผมคงไม่ต้องการอะไรมากอะ อืม พลังป้องกัน มาเพิ่มพลังป้องกันงั้นหรือ งั้นลองนี่หน่อยเป็นไง โอ้ เกือบตายฮะ ถ้าหากว่าคู่สู้พลังป้องกัน เราก็ใช้เวทจัดการครับ เพราะค่าเวทของรางวัลกับผมไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ น่าสงสารครับ ห้า ห้าหกตาผ่านไปก็ยังไม่ชนะนินจา อย่าเสียบนะ ขอเตือนด้วยความหวังดี เราคงมาจบศึกนี้ได้ด้วยกัน <laughs>
よえでやんすね。
สองหมื่นโอ้โห เงิน
ようやったずら。さて、何が欲しいずら？
ได้ของพระเจ้าด้วยครับ ไม่รู้ได้อะไรนะ และแล้วการวัดเงินก็มาถึงครับ คนที่ครองแชมป์ก็ยังคงเป็นผม เงินเป็นเงินมีเป็นแสนครับ สุดท้ายถามว่าเงินผมอยู่ไหน เงินผมอยู่ที่เมือง และบอสมันก็วาร์ปกลับไปที่เมืองแรกครับ ผมต้องกลับไปล่ามันที่เมืองแรก ถ้าจะไปก็คงต้อง ใช้โบสถ์ ก็ผมกลับว่า part สองคงพอทีนะครับ แต่ก่อนจะพอผมว่าผมมีอะไรต้องทำก่อน นั่นก็คือ ฆ่าคนที่สมควรตายยังไงล่ะครับ บังอาจปล้นผมใช่ไหม ผมในวันนี้ โหดแล้วครับ คนที่เป็นโจรจะไม่สามารถยอมแพ้นะครับ และเมื่อยอมแพ้ไม่ได้ผลลัพธ์มันก็รู้ๆกันอยู่ <laughs> ผมจะทำอะไรกับมันดีเนาะ <laughs>
よえでやんすね。
ได้เงินค่าประกาศจับครับ เพราะว่ามันยังเป็นโจรได้เงิน สี่หมื่นสามพัน มาใช้ฟรีๆ มันไม่มีของอะไรให้ผมเอาเลยอ่ะ อาวุธชุดเกราะก็กระจอก ผมว่าถึงเวลาเปลี่ยนชื่อให้มันแล้วครับ อีกสักรอบหนึ่ง ตอนนี้เจ้าเปลี่ยนเป็น ควยที่อหังการกว่าเดิมแล้ว